อี พี สอง มะพร้าวพี่น้องมะพร้าวในสวนนะคะ มะพร้าวน้ำหอมนะจ๊ะปลูกซื้อมาปลูกนะคะ ลูกเขยคนปลูกนะพี่น้องปลูกสองต้นแต่ติดต้นเดียวจ้ะ แคพี่น้อง โอ้เพียลงนะคะ เพียลงกินแคพี่น้องดูดูดูแคในสวนจ้ะพี่น้อง นี่ก็แก้วมังกรนะคะ ได้กินแล้วแต่เจ้าของบ่อยู่ดู นกกินหมดเลยนะคะ เออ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  แตนพี่น้องแตนแตนแตน อันนี้ก็มะพร้าวน้ำหอมจ้ะ ซื้อมาปลูกของคุณตาอันนี้คุณตาปลูกเองนะพี่น้อง แกปลูกเอง <laughs> สูงแล้วพี่น้องเออนึกว่าจะบรอดนะพี่น้องรอดเด้อนี่ นะฮะ สับปะรดแทบเรือ นะฝรั่งพี่น้อง ปีนี้มันดกดกเด้อแต่ดูบ่มีคนห่อมันฝรั่งนี่กินอร่อยนะพี่น้อง กินแซ่บแซ่บกรอบด้วยนะฮะแต่ ไม่มีคนมาห่อนะคะนี่เดี๋ยวออกดอก กำลังออกใหม่เดี๋ยวเยายปลาจะมาห่อนะคะ รอก่อน เอาลูกแรกให้เขาล่วงก่อนเนาะ เนี่ยฝรั่งไม่มีเม็ดด้วยจ้ะฝรั่งพันเนี้ยพี่น้อง มันไม่มีเม็ดนะคะ แล้วก็กินอร่อยกรอบ ยิ่งแช่ตู้เย็นนะแซ่บแซ่บนะ เนี่ย ซื้อมาปลูกต้นนึงดกดูต้นแค่นี้เองนะคะดกมากเสียดายยายปลาอยู่ด้วยพี่น้อง นี่ก็หม่อนต้นหม่อน ปลูกต้นนึงหลานชอบกินนะ ก็เลยปลูกไว้ให้เขานะ เนี่ย มีกล้วยน้ำว้าพี่น้อง ก็เจ้าของไปอยู่เขาก็มาตัด กินบ้างเอาใบไปทำขนมข้าวต้มนะ ปลูกไว้ต้นนึง แล้วขยายหน่อนะไว้ตรงหน้าหลังบ้านตรงหัวนอนต้นนึงพี่น้องออกเครือละแต่ยังไม่ได้ตัด ตะไคร้ นะฮะ ชะอมต้นนู้นตายถ้าจะน้ำขังนะ นี่ชะอมพี่น้อง ปลูกติด เป็นแถวเลยค่ะชะอมนะคะ ติดรั้วนะคะเป็นแถวเลยพี่น้องเพราะว่าเอาไว้เก็บขายนะคะ นี่เดี๋ยวก็จะมาเก็บแล้วพี่น้องนะคะเก็บไปแช่ ตู้เย็นไว้นะคะ เนี่ย ตะไคร้พี่น้อง งามงาม ยายปลาปลูกข้างรั้วรั้วยังทำไม่เสร็จพี่น้องเนี่ย ยังมาทำบ่เสร็จจ้ะ มะกรูดพี่น้องอุ้ยนี่มี มีลูกแล้วเด้อจ้ะมะกรูดนะคะ ปีที่แล้วยายปลาก็เก็บไปอยู่ ต้นติ๊กหนึ่งดู นะนู่นลูกเขาอยู่ปลายนู่น ลูกมะกรูด นะ ยายปลาชอบปลูก นู่นปลูกนี่แหละปลูกเอาไว้กินนะของ สวนครัวเรือนนะคะ มะกรูด นี่พริกขี้หนู ยายปลาเอาต้นมันมาไปเก็บในป่ามาแล้วก็เอามาจิ้มจิ้มจิ้มไว้พี่น้อง นะคะ มะกรูดมะกรูดกับพริกขี้หนูนะคะ ที่จริงก็ปลูกใบชะพูแถวนี้นะแต่บรอดจ้ะ ตายหมดนะ นกมากินดู ดกเด้อพริกขี้หนูพี่น้องดู นะ นี่ก็ชะอมเป็นแถวไปหมดแหละ เนี่ยนะคะ อันนี้ยายปลาปลูกแซมนะคะ หนึ่งสองปลูกแซมให้มันคู่กันนะ แต่ถ้ามาอยู่แล้วก็คงไม่ให้มันสูงขนาดนี้พี่น้องแต่นี่บ่มีคนอยู่ ก็จะเอาปล่อยเขาก่อนนะคะ เขาเรียกรั่วกินได้ด้วยนะคะ